สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้คุณแม่น้องหมวยตอนเช้านะคะ ตัดเห็ดค่ะ พี่น้อง หน่วยใหญ่บ่คะเอาก็ตัดเห็ดเนาะ เพิ่งลูกๆกำลังมาค่ะ พี่น้องเบิ่งดู เป็นตะแกรงแสบบ่ เอาตัดขานะคะ ตัดขาออก ไปขาย เนื้อสะอาดพี่น้องเอ้ยพูนน่ะ บ่แม่นธรรมดาค่ะ เป็นจังใดคูนี่ เบิ่งดู หน่วยใหญ่คักปะ พี่น้อง มืออื่นมือเฮือสองมือเขาก็ออกตลาดได้อีกนะคะ บ่เป็นหน่วยธรรมดาเด้พี่น้องคุณแม่สิมักตัดตีนเห็ดให้เกลี้ยงนะคะเพราะว่ายามนั้นลูกค้าบางที่เพิ่นก็ได้ไปล้างแกงโลดเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง นะคะ เขาก็ เบิ่งหน่วยนี้ เห็นปะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาแตกเลยค่ะหน่วยนี้ใหญ่หลายนะคะ มาเบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง รุ่นนี้ก็บ่ธรรมดานะคะนี่ คุณแม่เฮ็ดให้เบิ่ง ประมาณนี้เห็นบ่หน่วยใหญ่บ่บ่เจ้าว่า นะคะ เฮ็ดกำลังขาดตลาดพี่น้อง เบิ่ง คุณแม่ บอกวิธีตัดตูดมันต้องสะอาดนะคะ หน่วยมันก็สิงามเนาะพี่น้อง เบิ่งหน่วยนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เบิ่ง ว่าเฮาสิตัดท่าใดนะคะ พูดนะพี่น้อง แต่ละดอก นะคะ ดอกนี่ก็สิประมาณขีดนะคะขีดกลัวเนาะเพราะว่าดอกเห็ดตูมมันจะหนักนะคะ เห็ดตูมมันจะหนักเนาะ เบิ่งดอกนี้ นะคะ เห็ดเท่าสิเป็นเห็ดสดๆเขาตัดแล้วเขาก็ออกขายเลยนะคะ นี่ นะคะ เขาก็สิตัดย้อนตัดหน่อยประมาณนี้เนาะ เบิ่งคุณแม่สิตัดหน่อยนี่ นะคะ ถ้ารุ่นนี้เก้าหน่วยสิบหน่วยก็สิประมาณโลนะคะเพราะว่าเห็ดจะหนัก หน่วยตุ่มๆนะคะ เอาใส่มีดตัด เนี่ยออก ผู้ใดสนใจก็มาเด้อค่ะอีกมือสองมือเจอกันตลาดนัดเนาะเจอกันตลาดนัดคือเก่านะคะ หน่วยใหญ่ๆนี่ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อค่ะ ผู้ใดอยากเรียน คุณแม่ก็อ่า อยากสอนคือกันนะคะ ผู้ใดมีใจรักในการปลูกเห็ดเนาะคุณแม่ก็แนะนำว่าก็เป็นอ่า อ่าธุรกิจที่ดีนะคะ ผู้ใดที่ว่าบ่มีงานมีหยังเฮ็ดก็สามารถสนใจเรียนได้นะคะ เป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยค่ะ จังใดก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณไปทางพี่จ๋าขอบคุณไปทางไอจอนนี่ขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจคุณแม่น้องหมวยมาโดยตลอดนะคะ คุณแม่กับปลูกเห็ดขายคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า นี่